Hello World สวัสดีครับ ผมสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับ นี่ก็อยู่กับเกม ROV Arena of Valor กับการอัปเดตประจำวันที่ สิบเก้า มกราคมนั่นเองนะครับผมเนาะการอัปเดตครั้งนี้ ตรุษจีนนะครับผม สองศูนย์สองหนึ่ง ครับ โอเคครับผมแล้วก็มีอย่างอื่นอีกมากมาย เดี๋ยวเราเข้าไปเกมกันเลยดีกว่าครับ มันก็มี map มีเขาเรียกว่าอะไรนะ หมวดหนึ่งเข้ามานะครับผมเนาะแล้วก็การปรับปรับฮีโร่ re-rank ซีซั่นที่ สิบเจ็ด และ และอะไรครับไม่รู้กันนะผมช่างมันครับผมนะแต่ข้างหน้านี้เลยครับผมนะก็เป็นกิจกรรมสานสัมพันธ์สายความสัมพันธ์แห่งเกาะหมอกนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มีเรื่องราวของตัวละครต่างๆนะก็จะมีอันเล่นคู่กับบัตเตอร์ไฟแอสทริกคู่กับเทนวีล่าคู่กับมารอดแล้วก็วอลขาดคู่กับมาจ้านั่นเองนะครับผมเนาะโดย การโหวตนะผมนะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับผมนะอ๋อเดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะผมนะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าใครจะเลือกคู่ไหนโหวตคนไหนโหวตคู่ไหนนะครับผมเนาะสามารถโหวตที่ตรงคำว่าโหวตทันทีได้เลยนะครับผมเนาะ แล้วก็มีภารกิจประจำสัปดาห์นะครับผมเนาะ login หนึ่งวันจะได้ของตามที่กำหนดแล้วก็กดไลค์เล่นเกมแชร์เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับผมเนาะก็เป็นโหมดของระบบของการสานสัมพันธ์ของเพื่อนพี่น้องแล้วก็คู่รักแล้วก็อะไรสักอย่างนะครับผมเนาะก็ ไปเล่นให้กับเพื่อนๆแล้วก็ให้สานความสัมพันธ์กับคนนั้นเลยนะครับผมเนาะแต่พี่น้องกูรู้สึกเจ็บว่ะ <laughs> พี่น้องกูรู้สึกเจ็บว่ะ ช่างมันครับผมแล้วก็มีวงแหวนนินจานะครับผมก็คือ skin ไอริทั่วทุกสาระแห่งครับผมเนาะ ก็ผมคิดว่าน่าจะไม่ทำเจมพาเกลือนะผมต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็นี่ครับผมต้อนรับความสัมพันธ์แท็กคู่ฮีโร่แล้วผมลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันเล่นคู่กับบัตเตอร์ไฟผมจากปกติ หนึ่งพันแปดสิบ คูปองลดเหลือ ห้าร้อยสี่สิบ คูปองคุ้มมากนะครับผมเนาะแอสทริคู่กับเทนะผมจาก แปดร้อยหกสิบ นะผมลดเหลือเพียง สี่ร้อยสามสิบ คูปองและมาจ้าคู่กับมาลอช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ คูปองเหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ คูปองระยะเวลาจนจนถึงตอนนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับ ซีซั่นใหม่มาแล้วผมซีซั่นที่ สิบเจ็ด นะครับผมนะ skin ไอรีนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีปรับแต่งชุดแต่งกายแล้วก็ อาดาบนะครับผมนะก็ตามทางนี้เลยนะครับแล้วก็กล่องแลสวยไทยและตรงข้างหน้านี้แล้วผมตัวฮีโร่ใหม่ข้างหน้านี้เดี๋ยวจะมาในเร็วๆนี้นะผมถ้าจะไม่ผิดผมอ่านว่าออยปะ เอ โอ ไอ อ่ะอ่านว่าออยปะแต่ผมไม่รู้ตำแหน่งอะไรนะแต่ผมลองไปศึกษาในเซิร์ฟ beta ก่อนแล้วกันนะโอเคอันดับแรกครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโหมดจัดอันดับนั่นเองนะผมเนาะโหมดจัดอันดับครั้งนี้นะผมเนาะทำการ re-rank แล้วก็ประกาศไปที่เรียบร้อยว่าใครจะตก re-rank ไหนนะครับผมนะซึ่งผมก็โพสในโพสชุมชนแล้วนะครับแต่เพื่อต่อแล้วกัน ซึ่งผมนะก็อยู่ rank Conqueror ห้าสิบห้า แต่มีประเด็นครับผมเพราะเนื่องจากว่าเห็นได้ยินข่าวว่าทำไม rank ห้าสิบคอนห้าสิบเอ็ดดาวขึ้นไป มันต้องอยู่ที่คอมสองไม่ใช่เหรอ และทุกๆคนครับ มีคนบอกว่ามีคนตกคอมสามจริงด้วยครับผม ผมก็หนึ่งในนั้นครับผม มีเพื่อนผมมาคือเขาได้เจ็ดสิบห้าดาวแล้ว แต่มาตกคอมสามทั้งนั้นที่ในประกาศบอกว่ามันเป็นคอมสองอ้าวดีครับเราใครจะรู้แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็ถือว่าคอมสามก็พอใช้ได้แล้วกันนะครับผมแล้วก็มีการเล่น เจ็ดตานั่นเองนะครับผมเนาะภารกิจฤดูกาลก็ตามนั้นนี้เลยนะผมสำหรับอ่ากดไม่ได้โอเคเนี่ยผม skin ไอรีครับผม skin season สิบเจ็ดครับ Heavenly Striker นั่นเองนะครับผมเนาะก็ตามนั้นนี้เลยนะครับของรางวัลนี้สิบครั้งนะผมเล่นสิบครั้งก็จะได้ skin นี้ทันที ต่อมาผมกิจกรรมนะผมกิจกรรมอ่าตามข้างหน้านี้เลยครับผมเนาะ เล่นหมดจานอันดับอันนี้มีแล้วนะผมมันหมดวันแล้ว แล้วก็ไขปริศนาเกาะหมอกครับผมเนาะรับฮีโร่ทันทีหนึ่งในหกตัวนะครับผมตั้งแต่ตอนนี้จนถึงวันที่ยี่สิบห้านั่นเองนะครับ แล้วก็มีอะไรไหมน่าจะไม่มีแล้วนะผมก็ตามตรงนี้เลยปริศนาเกาะหมอกนะผมนี่ครับผมที่ผมบอกไปก็คือใครที่ อยากจะได้ฮีโร่แล้วผมเนาะมีทั้ง คีล่าไอชาวอลคาเซริก้าเซฟิล่าแล้วก็ไอรีครับผมเนาะ ได้เลยครับปริศนาเกาะหมอกนั่นเองนะครับ แล้วก็นี่สารพันเกาะหมอกนั่นเอง แล้วก็ login ของตามที่หมด แล้วก็ครับผม skin ใหม่ครับผมรับไปเลยครับ skin ถาวรซิลนั่นเองนะผมแล้วก็คู่แบบบองแบงมากอะ จากตัวโหนะกลายเป็น skin บองแบงมากเลย <laughs> แบบโอ้ยจะบ้ากะละมังครับ skin สลิปปี้เฟดดี้นะครับผมนะเอ้ยเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวอาจจะมี ช่องผมเดี๋ยวจะทำการเล่นตีนี้ตีชุดนอนแล้วกันนะผมเนาะเดี๋ยวจะมีซิลอ่ะตัวแรกแล้วก็ตัวที่สองวิฟนะผมนะตัวที่สามแพนด้าตัวที่สี่สลิมแล้วก็ตัวที่ห้ามากันก้านะครับผมนะผมบอกกับในกลุ่มตี เอ็น แอล จี แล้วเดี๋ยวจะทำการทำแล้วกันถ้าทำได้นะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะผมเดี๋ยวได้ดูแน่นอนนะครับแล้วก็ยี่สิบสี่นี้เพื่อนซีตีป้อมนะผมเนาะก็ login อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว login นะผมนะหนึ่งวันนะผมแล้วก็ แล้วก็เล่นอ่าโหมดจัดอันดับหรือโหมดจับคู่นะผมเนาะตามที่กำหนดไว้ก็จะได้กล่องเพื่อนแท้นะครับผมเนาะเรื่องนัก skin หนึ่ง skin โรสปาร์ตี้ทูเลนดิกเตอร์อลิสเทวนานะครับผมเนาะหรือเดี๋ยวมาใครที่พลาดโอกาสนี้ไปก็นะครับผมเนาะแลก skin นี้ได้ทันทีนะครับผมเนาะโอเค ต่อมาผมแล้วก็ใครที่ครอบครอง skin ของสลิมไปแล้วนะผมจะได้เหรียญมาซึ่งผมไม่รู้ว่าเอาไปแลกอะไรได้บ้างนะผมเดี๋ยวรอดูกันแล้วกันนะ ซึ่งกิจกรรมก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะผมสำหรับของในหน้ากิจกรรมนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็น่าจะไม่มีแล้วแล้วก็นะผมนะสังคมนะผมนี่ครับสัมพันธ์เพื่อนนั่นเองนะของความสัมพันธ์นะผมเดี๋ยวกดตามนี้เลยครับสร้างความสัมพันธ์แบบพิเศษระหว่างผู้เล่นนะครับผมนะจะมีแบบสี่ฟังก์ชันด้วยกันนะครับผมเนาะ สู้ต่อไปด้วยกันนะครับผมสร้างความสัมพันธ์กับรับของรางวัลมากมาย แล้วก็ส่งไอเทมของขวัญเพื่อความสนิทด้วยนะครับผมนะซึ่ง login นะครับผมมีการ login ด้วยที่จะได้เป็นแบบดอกดอกไม้อะไรกินเนี้ยนะครับผมเนาะซึ่งก็ความสัมพันธ์ตอนนี้ก็ ไม่รู้สิครับ <laughs> แต่ว่าดูประมาณหลักร้อยหลักนี้หลักร้อยประมาณนี้นะผมยังไม่ถึง หนึ่งพัน นั่นเองนะครับผมนะแต่ถ้าจะสานสัมพันธ์นะครับผมนะเอาใครดีวะอ่าเอาใครดีงั้นขอเอาเป็น อันนี้แล้วกันนะผมเอาของ คุณ เอเน่ละกันนะผมนะสิทธิประโยชน์เนี่ยนะ สร้างความสัมพันธ์ เออเดี๋ยวค่อยค่อยให้นอกรอบแล้วกันคือผมก็ต้อง จดจำอ๋อมีอันนี้ด้วยไอสิทธิประโยชน์นะผมเนาะ รางวัลความสัมพันธ์หลังจากมีความสนิทแล้วจะมีได้รับของรางวัลพิเศษนั่นเองนะผมหนึ่งร้อยอันเนี้ย แสดงความสัมพันธ์แล้วก็อีโมจิร่วมหนึ่งร้อยห้าสิบยังไม่มีสิทธิสองร้อยผมสำหรับฮีโร่นะครับผม infinity เลยนะครับผมสามร้อยไม่มีห้าร้อยผมอัปเกรดสัญลักษณ์ความสัมพันธ์แล้วก็พื้นหลังช่องแชทเจ็ดร้อยครับผมไม่มีเก้าร้อยผมเอฟเฟกต์ไลท์สังหารนั่นเองนะครับแล้วก็หนึ่งพันสามร้อยนะครับผมนะอัปเกรดสัญลักษณ์ความสัมพันธ์เอฟเฟกต์ไลท์จบจบเกม หนึ่งพันเจ็ดร้อยผมเอฟเฟกต์ตอนเกิด สองพันหนึ่งร้อย ครับผมที่ผมต้องการคือแม่งเท่มากครับผมกรอบโปรไฟล์ฉายาตอนเกิดโคตรเท่สีแดง สุดยอดไปเลยครับก็คือ สองพันหนึ่งร้อย เนี่ยจะได้เนี้ยผมอัปเกรดความสัมพันธ์แล้วก็ฉายาตอนเกิดนั่นเองนะผมโคตรหาง อยากได้วะ <laughs> อยากได้อยากได้ แล้วก็ น่าจะไม่มีแล้วนะครับผมเนาะก็ ยังไงซะ มันมีโหมดหนึ่งครับผม เดี๋ยวนะขอดูก่อนนะโหมดไหนวะนี่อยู่ไหนวะอ๋อนี่ครับผมโหมด Duo Rex นะผมแต่ว่ายังปิดอยู่นะผมแต่เร็วๆนี้ครับผมถ้าโหมดนี้เข้ามาปุ๊บเดี๋ยวผมจะมาเล่นตี เอ็น แอล จี เล่นแบบขับรถรัวๆเลยละกันนะผมเอาละครับเกม อาร์ วี กลายเป็นรถแข่งขับรถแล้วครับเนื้อ Speed Drifter ครับผมจังหวะนี้ ก็ถือว่าผ่อนคลายนะพักสมอง <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยว เราเข้าไปสู่กันในการปรับ buff nerf ฮีโร่แล้วกันนะว่าตัวอะไรกับไอเทมอะไรโดน nerf หรือโดน buff หรือว่าปรับสมดุลบ้างนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใน ปรับปรับ nerf แน่นอนครับเจอกันครับ โอเคครับ เข้ามาสู่ใน Facebook Fanpage eSport Underground นั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งใต้ description แล้วกันสำหรับลิงก์นี้นะครับผมขอขออนุญาตนะครับสำหรับ eSport Underground การปรับ buff nerf ฮีโร่นะครับผมซีซั่นสิบเจ็ด นั่นเองนะครับผมตัวละคร buff nerf จะมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับการปรับ buff ของตัวละครต่ออ่าตัวแรกครับผมเนาะซูเปอร์แมนครับแต่ได้ยินข่าวได้ยินมาว่า adjust นะครับผมนะทั้ง buff ทั้ง nerf นั่นเองนะครับซูเปอร์แมนนะผมถูกปรับให้สามารถใช้ skill หนึ่งได้ติดต่อ สอง ครั้งติดกันเลย แต่โดยระยะเวลาน่าจะอยู่ในจะห่างแค่ สอง วินาที ส่วน skill สองผมจะถูกปรับให้ระยะเวลาการไล่เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นการปรับ buff nerf ของตัวมันเลย ต่อมาครับอิลูเมียครับผมอิลูเมียจะถูกปรับค่าความพลังชีวิตพื้นฐานจากอ่าเป็น สามพันสี่ร้อย จาก สามพันสองร้อยสิบ นั่นเอง skill หนึ่งครับผมจะ cooldown สี่วินาที และจะเพิ่ม damage skill หนึ่งให้แรงขึ้นในช่วงต้นเกมนั่นเองนะครับผมส่วน late game ก็ตามสภาพครับผมเราออกไอเทมคอมเรียบร้อยไอรีนะครับผม เธอจะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายทางกายภาพและสร้างความเสียหายจริง ในการโจมตีครั้งที่สี่ครับผมเฉพาะกับเป้าหมายที่กำลังโจมตีอยู่ จะลดความเร็วขึ้นที่เป้าหมาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งวินาที แถมดูดเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาโจมตีใส่ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามอีกด้วยนะครับผมเนาะเป็นการปรับทั้งโมเดลไอริด้วยนะผมแล้วก็ปรับของไออ่า skill ของมันด้วยนะครับผมเนาะต่อมาครับเซฟีร่าผมเพิ่มพลังเวท skill หนึ่งจาก ศูนย์จุดสองเจ็ด พลังเวท เป็น ศูนย์จุดสี่สอง พลังเวท mana ที่ใช้ก็ลดลงอีกด้วย จากที่โดน nerf เนี่ย ไปทำให้เล่นกลางได้ยาก patch นี้น่าจะเล่นได้สนุกยิ่งขึ้นนะครับผมเนาะนี่คือเซฟิล่าต่อมาครับมาจ้าผมจากที่โดน nerf จนเกือบไม่เหลืออะไรให้เล่นนะผมและกลับมาอีกครั้งใน patch นี้ เพราะถูกปรับ damage เวทจาก ศูนย์จุดหกห้า พลังเวทเป็น ศูนย์จุดเจ็ด พลังเวทใน skill หนึ่ง ศูนย์จุดห้า พลังเวทเป็น ศูนย์จุดห้าห้า พลังเวทใน skill ที่สอง แถมปรับค่าฟื้นฟู เอช พี ให้สูงขึ้นอีกด้วยนะของสำหรับตัวมาจ้านั่นเองนะครับ ต่อมาครับวูคองนะผม skill ติดตัวของเจ้าลีนะผมหลังจากใช้งานแล้วจะทำให้โจมตีปกติลื่นไหลได้ดีขึ้นนั่นเองนี่คือปรับแบบว่าให้มันไหลไหลดีขึ้นนั่นเองนะจากการทุบนั่นเองโอเมนครับผม โอเมนนะครับอ่าถูกลดระยะเวลาระหว่างการโจมตีจาก ศูนย์จุดแปด วินาทีเป็น หนึ่ง วินาทีใน skill หนึ่ง ระยะเวลา stun เนี่ยจะนาน ศูนย์จุดสอง วินาทีเป็น ศูนย์จุดศูนย์หกหก โอ้โห มีการแบบทศนิยม สาม หลักด้วยเท่านี้ วินาที และเพิ่มหลังจากระยะการดึง หก เมตรเป็น ห้า เมตร แถม skill ulti ยังปรับเพิ่มความเร็วในขนาดพุ่ง ศูนย์จุดสองห้า จาก สิบ ไปอีกด้วยนะครับผมเนาะเรียกได้ว่าเก่งขึ้นกว่าเดิมมากๆจากที่เก่งแล้วก็ทำให้เป็นกลายเป็นฮีโร่ที่น่ากลัวนะใน patch นี้เลยก็ว่าเป็นได้นะครับผมเนาะ ท่านผู้ชมครับตัวหน้าครับผมรู้ใช่ไหมว่าตัวอะไรน้ำตัวแม่งยิง สองสาม ทีแม่งหายแน่นอนครับทอนครับผมมีการปรับ cooldown ของกระสุนใน skill หนึ่งจากกระสุนสีม่วงเม็ดที่สองเนี่ยห้าวินาทีเป็นสี่วินาทีเม็ดที่สามผมสิบวินาทีเป็นหกวินาทีสร้างความเสียหายเวท สอง สาม สี่เปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกหนึ่งร้อยพลังการโจมตีนั่นเองนะครับผมเนาะนี่คือกระสุนม่วงนั่นเอง กระสุนเหลืองนะครับผมจากสะสมสามครั้งเป็นจะเป็นการ slow ปรับหมายให้ไม่สะสมไม่ได้แต่จะปรับให้เป็น slow เป้าหมาย ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวก สี่ หก แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเลเวลกระสุนสีฟ้า จะสามารถทำ damage เป็นแบบ เอ โอ อี วงกว้าง สาม สี่จุดห้า และ หก เมตรทำ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage กายภาพมีการยกเลิกจมโหมดอาศัยครบพวกศูนย์สามครั้งแล้วจะวิ่งเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะนี่คือ skill ของมัน skill สองครับผมเนาะกระสุนม่วงนะผมสร้างความเสียหายจริง สอง สาม สี่ ของพลังชีวิตสูงสุดทุกหนึ่งร้อยพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กระสุนสีเหลืองจะ stun นะผม ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า หนึ่ง วินาทีตามตามระบุไว้ และกระสุนฟ้าผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมความเสียหายกายภาพสามารถติดที่ข้อได้ทันทีนะสำหรับวง อาร์ เอ อี ของกระสุนสีฟ้านั่นเอง และตัวละครที่ถูกโดน nerf ผมโอ้โหไม่ต้องถามนะครับบัตเตอร์ไฟครับผมเนาะบัตเตอร์ไฟนะทหารรับจ้างและโดน nerf skill หนึ่งขนาดจากขนาดโล่สามร้อยห้าสิบอาจปรึ๊ดไปจนถึงเจ็ดร้อยสูงสุดนะผมนะลดเหลือสามร้อย ไปเหลือสูงสุดหกร้อยนะครับผมโล่น้อยแล้วครับจังหวะนี้แล้ว skill ที่สองผม cooldown จะนานขึ้นจากหกวิเป็นแปดวินาที ส่วน ulti ได้เอาเอฟเฟกต์การฟื้นค่า เอช พี ให้ตัวเองจากการโจมตีเป้าหมาย ที่ไม่ใช่ฮีโร่อีกต่อไปแล้ว nerf หนักมากครับผม nerf แค่โล่ยังไม่ว่าแต่ nerf ulti เนี่ยครับผมสุดยอดแหละครับจังหวะนี้แม็กซ์นะครับผมเนาะเด็กอัจฉริยะโดนการอ่าลดฟื้นฟูเป้าหมายจาก ห้าสิบเหลือแค่ สี่สิบ เท่านั้นนะผมนี่เล็กน้อยครับผมวิปนะครับ โดนระยะเวลา stun จาก ศูนย์จุดห้า วินาทีจาก หนึ่ง วินาทีก็ยังเก่งอยู่ดีนะเออมันก็ยังเก่งอยู่ดีนะไม่โกงด้วย <laughs> ไม่ใช่ว่าโกงอ่ะมันมันแบบ มันตัวป่วนอ่ะป่วนดีครับผม และ item นะครับโดน nerf ครับผมโดน nerf มีอะไรบ้างอ่ะตรงหน้าข้างหน้านี้นะครับ Bow of Slaughter ครับผม Bow of Slaughter นะครับผมพื้นฐาน หนึ่งร้อย พลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์อัตราติดคีสิบเปอร์เซ็นต์ดูดเลือดจากเดิมที่สามารถดูดเลือดได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองก็คือโดน nerf ก็คือเรื่องดูดดูดเลือดนั่นเองนะครับผมเนาะเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ต่อมา Soul Scar ผมหรือตัดเลือดของตัวเวทนั่นเองนะครับผมค่า status นะผมพื้นฐานนะครับผมสองร้อยพลังเวทสามร้อยพลังชีวิต สิบเปอร์เซ็นต์ลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟู mana ใน ห้า วินาที และลดฟื้นฟูของเป้าหมายเนี่ยจาก ห้าสิบ ลดเหลือแค่ สี่สิบ เท่านั้นครับผมเนาะ โดน nerf หนักมากครับผม Soul Scar ฟอนติโนถูกใจสิ่งนี้ครับ <laughs> ต่อมาก็ Curse of Death โดนอีกแล้วผมโดนตัดเลือดของกายภาพอีกด้วยครับผมเนาะพื้นฐานโจมตีร้อยร้อยบวกแล้วก็ร้อยแปดสิบเกาะ สิบเปอร์เซ็นต์ลด cooldown แล้วก็ การลดฟื้นฟูในของเป้าหมายจาก ห้าสิบ สิบ เหมือนกันเลยครับเหมือน Soul Scar เลยนะครับผมเนาะสำหรับ Curse of Death Soul Reaver ครับผมดาบป่าครับผมเนาะ บวกพลัง เจ็ดสิบ พลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown ปรับให้เอาดูดเลือดออกทันทีเลย มีผลกับฮีโร่ฟาร์มป่ามากพอสมควรเลยครับ หมายความว่า เน้นแค่ cooldown กับเน้น damage แต่ไม่เน้นดูดเลือดนะครับหมายความว่า carry ที่จะเล่นไอตัวดาบแดงเนี่ยมันต้องไปเล่นอันนี้ครับผมเออลืมชื่อ item ว่ะแต่ว่าเป็นธนูครับผมธนูป่านั่นเองนะครับผมเนาะ ต่อมาครับ Oni Arm ครับผม พื้นฐาน เจ็ดสิบ พลังโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ความเร็วโจมตี สิบ cooldown แล้วก็ หกร้อยพลังชีวิต ปรับเอาเลือดดูดเลือดออกอีกแล้วนะครับผมเนาะหนักมากครับผม เน้นทุกเน้นทุกอาความสามารถยกเว้นดูดเลือดหายไปแล้วครับผมเนาะ Oni Arm ครับผมไปแล้วครับ และมุรามาสะนะครับผมนะปรับเจาะเกราะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เจาะแทงยากครับเจาะแทงนิดนึงเจาะแทงได้นิดนึง แต่ว่ามันก็แบบมันมันก็ได้มันก็ไม่ใช่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วอะ อ่ะนะครับผมเนาะแล้วก็รายละเอียดตามนี้นะผมเรียกเดสมาตามดังนี้เลยนะผมนี่คือแหล่งที่มาของ eSport Underground นะครับผมเนาะเดี๋ยวเราไปเจอในเกมอีกรอบนึงครับ โอเคครับ ก่อนที่จะปิดคลิปกันไปนะครับผมนะ ถ้ามีอะไรตกหล่นไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะผมเพราะว่าผมเอามาจากในเพจของ eSport Underground ที่ไม่ใช่เพจเพจทางการของ Garena ROV Thailand นะครับผมเนาะ โอเคครับผมก็สำหรับ ROV อัปเดต patch ครั้งนี้การแบบเออทีโร่ครั้งนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับใครชอบมาก กดไลค์กด subscribe ได้ดูกดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้การอัปเดตครั้งนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ See you again next time bye bye ครับผมสำหรับการอัปเดต patch ครั้งหน้าหรือการปรับ nerf ฮีโร่ครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามที่ถัดไปได้เลยนะครับ นี่ครับโมเดลใหม่ของไอรีนะครับผมสวยจัดประหลัดบอกนะผมขาวเรียวเรียวขาวนะครับผม bye bye ครับ เจอกัน